สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใน Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ อันนี้จะเป็นตอนพิเศษนะ นั่นก็คือการเล่นเกมนี้โดยปรับกราฟิกให้ต่ำที่สุดนะครับผม คือมันจะเป็นอย่างนี้ คือผมจะเล่นแบบปรับภาพให้ต่ำหมดเลยนะครับ คือผมจะดูไอ้เนี่ยว่าภาพต่ำสุดอะมันจะเป็นยังไง เพราะว่าคือผมเคยเล่นมาก่อนแล้วคราวนี้ภาพมันออกมาห่วยมาก อันนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะ คือที่จริงเมื่อก่อนน่ะไอ้ anti view distance texture อะไรนี้ไม่มีให้ปรับนะ คือเมื่อก่อนถ้าอยากปรับอะต้องปรับที่ไฟล์เกม มันจะมีแค่นี้นะ แค่ Visual Quality โอเคเดี๋ยวเอา New Game ไปเลย มา คือผมบอกแล้วไงว่าเกมเนี้ย ปรับต่ำสุดอะภาพมันจะห่วย มา กำลังเริ่ม โหมดปลอดภัย อันนี้จะเป็นตอนพิเศษนะ ผมเล่นเนื้อเรื่องไปแล้ว เนื้อเรื่องอะไปหาดูได้ โอ้โหโห
Showtime already?
โอ้โห
I am experiencing a malfunction.
texture คุณผู้ชมดู
The recharge cycle is not complete.
texture ดิ โอ้โห
Shh! Will you shut up?
Who said that?
ตัวเฟดดี้สวยนะ
I did.
แต่ texture นี่โอ้ โหรับไม่ได้
Down here.
อะ
Down where? I still do not see you.
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเล่นแบบ ต่ำสุดอะมันจะเป็นแบบเนี้ย
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
เห็นไหม โอ้โห
My stomach hatch?
texture
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
แต่ว่าภาพสะท้อนมันก็ทำดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา ต้องลงก่อน
It is not a safe play area.
เนื้อเรื่องผมเล่นแล้ว ไปหาดูได้ โอ้โห
There you are.
ตาเฟตตี้นี่ โอ้โห เป็นพิกเซลเลย
Scanning complete.
โอเค
How odd.
เป็นไง
Your guest profile is unknown to me.
นั่นคือใครกันแน่เนี่ย โอ้โห
Who are you?
โอ้โห ดู texture ดิ
I'm
ดูเกม
Gregory.
Gregory.
ไกลๆไม่เห็นนะครับ
I will notify the main office.
ไกลๆ เห็น โอ้โห
Huh. Connection error.
ดูดิดู texture ดิท่านผู้ชม
I cannot connect to the main network.
โอ้โห
It's her.
Who?
แต่ตัวเฟดดี้นี้
Who is looking for you?
มันแปลกๆนะ
Your mother?
อันนี้
I hear footsteps.
ดูเงาสะท้อนดิ เงาสะท้อนแทบไม่เห็นเลย โอ้โห โอเค
That is the security guard.
ไหนวาเนซ่า
She can help.
No, no, I don't trust her.
วาเนซ่าไม่ เห็นอะมัน ไกล
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
โอ้โห ภาพนี้ โอ้โห
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
แต่รู้สึกวอลเปเปอร์มั นไม่เป็นแบ
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
บนี้นะ แบบพิกเซลพิกเซลอะโอเค เก็บนาฬิกา นาฬิกา ในเรื่องผมเล่นแล้วไปหาดูได้อันนี้ตอนพิเศษ
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
เดี๋ยวมันต้องไปที่กว้างๆหน่อยอะ
I will escort you to the main entrance.
โอเค
However, I am unable to leave this room.
ดูเกม นี้
You should have no problem.
โอ้โห
There is a button on the wall that will open the door to the back room.
โอ้ โหดูดิท่านผู้ชม
I will make it accessible to you now.
คือต่ำสุดอะภาพมันจะไม่ชัดไง โอเคหาปุ่มก่อน ดูดิ
Well done, Gregory.
ที่ชาร์จแบต
There is an open-air vent inside the maintenance.
คุณผู้ชมดูกล่องดิ ดูกล่อง โอ้โห แทบมองไม่เห็นเลย <laughs> แทบมองไม่เห็นเลย โอเคเดี๋ยวดูหุ่นตัวอื่นดิ ไปเลยไปเลย
Your performance was perfect tonight.
อันนี้ล็อก ซี่ ขอดูหน่อย
Your hair.
ไม่เห็นน่ะ
Your tail.
อันนี้ตอนพิเศษนะ เนื้อเรื่องผมเล่นไว้แล้วไปหาดูได้ โอ้ย เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าเพราะว่าข้างนอกมันจะเห็นได้เยอะ โอเคโอเครีบไป รีบไปครับรีบไป โอเค นี่ต่ำสุดยังมีหน่วงอยู่เลย โอ้โหมันเอาลงคอมไม่ค่อยดีอ่ะ คือจะเล่นต้องคอมแรงหน่อยอ่ะเพราะว่าคือมันทำมาให้เครื่อง next gen โดยเฉพาะไง นี่ทางนี้ทางนี้ คุณผู้ชมอันนี้ต่ำยังมีหน่วงอยู่เลย โอเค ดูดิ
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
โอ้โห โอ้โห
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
โอ้โห โอ้โห ดู texture นั่นดิ texture
Please make your way to the front of the building,
โอ้โห
where you will be given novelty glasses for the
เอ็นนาด เอ็นนาดเนี่ยโอ้โหโอ้โหดิ
where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
โอ้โห มองไม่เห็นเลย
Have an awesome night,
Shadow Bonnie
and we'll see you again soon.
Push tab push tab texture นี้โคตรแย่ แนะนำอย่าเล่นต่ำสุดนะ รูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น โอ้โห อันนี้ เนี่ยโอ้โห หุ่น โอ้โห โอ้โห ดู texture ดิ texture แบบโอ้โห นี่อันนี้ มันเกิลนี่มองไม่เห็นนะ ทอยเฟดดี้ก็มองไม่เห็น ชิก้าก็เหมือนกัน วันโอ้โหอันนี้มืดอันนี้มืดเลย อันนี้มืด ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ที่แทบมองไม่เห็นเลย โอ้โห texture อันนี้ใหม่ อันนี้อะไรเนี่ย มองแทบไม่เห็นเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นขาตั้งใหม่ โอ้ texture นี่โคตรแย่ นี่ อันเนี้ยโอเคหน่อย อันเนี้ยพอมองเห็นอยู่ ไม่เหมือนรูปทอย รูปทอยนี่มองไม่เห็น โอ้โห อันนี้รูปจากภาค3อันนี้ได้อยู่ โอ้โห ทีวี โอ้โหทีวีนี้ มองแทบไม่เห็นเลย โอเคไปต่อดีกว่า เวทีแทบมองไม่เห็นน่ะ ดูดิ โอ้โห ลำโพงนิด ไอหุ่นพวกนี้มัน โอ้โห เอาโดดฉากโดดฉาก โอเค โอ้โหห้องนี้หนักกว่าห้องที่แล้วอีก โอ้โหดู texture ดิท่านผู้ชม เฮลปี้นี่มองแทบไม่เห็น โอ้โห เก็บของเก็บของ เรียบร้อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอดูก่อน
Good job.
ดีมาก
Please come let me out.
มาปล่อยชั้นเดี๋ยวนี้ โอ้โหโกคาร์ทนี้ มันมืดอะมองแทบไม่เห็นเลย อันนี้โอ้โห texture ทำไม่ค่อยดีนะปรับต่ำอะ แล้วก็ปรับต่ำมันจะเล่นยากด้วยเพราะว่าคือภาพมันจะไอ้นี่ ภาพมันจะเบลอ โอเคมา
Way to go, superstar!
เฟดดี้
I knew you could do it.
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอดูของก่อน
I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
โอ้โห
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
แปลกเนาะ รูปพวกนี้ มันทำดีกว่ารูปทอยเฟดดี้ อีก
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
รูปทอยเฟดดี้มัน เบลอ
It is the safest.
เนี่ย เห็นไหม
Okay, but you better be careful moving around.
เนี่ย เบลอ โอเค
Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
โอ้โห รูปนี้โคตรเบลอเลยท่านผู้ชม มาเร็วมาเร็วเฟดดี้มา ครับ โอ้ย โอเครีบไปรีบไป โอ้โห อันนี้โอ้โหตัวอักษรโคตรเด่นแต่ว่า texture ตรงข้างๆนี้คือแบบ รับไม่ได้อะ อันนี้โอ้โหไป โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยสแต็ปบอท โอ้สแต็ปบอทหน้าตานี้
Hello, little boy.
โอ้โห
If you're down here, say something.
texture นี้โคตรโคตรไอเนี่ย
She's down here. We have to go back.
โคตรห่วยแตก อะ
Do not worry, Gregory.
ปรับ ต่ำ อะ
Even if we are spotted, you are Safe with me.
คือถ้าจะเล่น น่ะ
She would never suspect we are traveling together.
แนะนำให้ปรับ ต่ำสุดนะ เพราะว่าคือภาพมัน จะเบลอ
We should still do our best to avoid her.
โอเคเดี๋ยว
If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
ไปทางนี้ดี กว่า โอเค อัน นี้
I feel you are broken.
Don't worry about it.
texture รั้วโอ้โห
I'm fine.
texture รั้วเป็นพิกเซลเลยอ่ะ
I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
โอเคเดี๋ยวดูตัววานเนซ่านะ เรียบร้อย โอ้ย เข้าไปเลย อันนี้วานเนซ่า โอ้โห
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
แทบมอง ไม่เห็นน่ะ
Officer Vanessa,
โอ้
I do not know how I got here.
คือ
Well, you totally blew it tonight, you know.
โอ้โห
Your system crashed and you ruined the show.
ผมไม่รู้จะพูดยัง ไง texture ต่ำสุด
Now, parts and services have you on reduced power.
อะ
They said as a safety precaution. Just one more thing to deal with.
คือ ถ้าจะเล่นน่ะ
I apologize.
คอมมันต้องแรงเพราะว่าคือเกมเนี้ยมันทำมาให้เครื่อง
Okay.
next gen โดย เฉพาะไง
We're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
การ์ดจอต้อง แรง
If you see anything, notify me immediately.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผม
I already alerted the police.
จะไปข้างนอกนะ
Now go back to your room.
เรียบร้อย โอเครอก่อนรอก่อน
I told you she was after me.
I said nothing.
ไปต่อไป ต่อ
I will keep you safe. Let us go.
โอเค หน่อย โอ้โหนี่มัน texture ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
โคตร ต่ำ
These utility tunnels connect all the attractions.
แสงมันมืดอะ
We can go anywhere in the building?
มองไม่ค่อยเห็น
Correct. Fazerblast, Monty Golf,
นี่ต่ำสุดยังมีหน่วงเลยนะเนี่ย
Roxy Raceway. They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
เฮ้ย การ์ดจอที่ผมเล่นน่ะเป็นการ์ดจอไอเนี่ย GeForce GTX 1050 Ti นะ
Guests are never allowed down here, but
นี่ต่ำสุดยัง ไม่รอดเลยอะ
this is a special situation.
คือรู้สึกเกมมันจะหนักฮาร์ดดิสก์ด้วย ผมใช้ฮาร์ดดิสก์แบบ HDD อะ โอ้ย พลังงานจะหมดอีก อะไรกันเนี่ย ไป พลังงานหมด โอเค
I am terribly sorry.
แล้วขอโทษนะ
The recharge cycle had not yet completed when I
โอเคแป๊บนึงแป๊บ นึง save ไปเลยไหม
found you.
save ไปเลย
You must continue without me.
เธอต้องไปต่อโดยที่ไม่มีฉันนะ
I will guide you under Fazwatch in case you get into any trouble.
แต่ฉันจะแนะนำทางให้เธอ เอง โอ้โอ้โอ้ โอ้
I don't know if I can do this alone.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ชิ ก้า
It's Chica.
นั่นไง
Maybe I could distract her with something.
โอเคเดี๋ยวใช้อันนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ห้องน้ำโถส้วม โอ้โหโถส้วม
This area is off limits.
โถส้วมยังทำดีอยู่แต่ว่า โปสเตอร์ไม่ค่อยดี โอเคโอเค ช้าช้าช้า ไม่ต้อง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 สน โอ้โห มองแทบไม่เห็น โอ้โห ป้าย stamina นี้ รู้แล้ว รู้แล้ว ผมเล่นเนื้อเรื่องไว้แล้วนะ ไปหาเนื้อเรื่องได้ใน YouTube โอเค texture นี่โคตรแย่อะ โอ้โห มันมองแทบไม่เห็นเลยอะ save ก่อน โอเค โอเค ลอง low ดีกว่า ทุกอย่าง low Texture เอาปานกลางนะ โอเค เดี๋ยวปานกลางให้หมดเลย เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับมัน อันนี้ปรับ medium นะครับ โอเค ไอเนี่ย restart อันนี้ภาพต่ำนะ มาดูดิ ไม่ใช่ต่ำสุดนะ ต่ำธรรมดา มา
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
โอ้โหคนละเรื่องเลย
The recharge cycle is not complete.
ภาพ โอ้โห
Will you shut up?
คนละ เรื่องเลย
Who said that?
I did. Down here.
texture สวยเหมือน กัน
Down where? I still do not see you.
คุณผู้ชมอันนี้ texture ปาน
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
กลางนะ ก็โอเคอยู่
My stomach hatch?
ดีกว่าอันเมื่อกี้หลายเท่าเลย
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
โอเค
It is not a safe play area.
เดี๋ยว ต้องออกก่อน โอ้ย
There you are.
เงานี้คือเป็นเหลี่ยมๆมันเลย
Scanning complete.
โอเค
How odd. Your guest profile is unknown to me.
แต่ว่าก็ดีกว่าอันเมื่อกี้นะ อันเมื่อกี้นี่มัน
Who are you?
ภาพสะท้อน ภาพสะท้อนไม่เห็นน่ะ
I'm Gregory.
Gregory.
ภาพสะท้อน ไม่มีให้ปรับ
I will notify the main office.
อันนี้เงา
Huh. Connection error.
เงานี้ปรับต่ำหน่อยนะ
I cannot connect to the main network.
ตู้เกม
It's her. She cut you off.
ตู้เกมโอเค
She's not going to let you call for help until she finds me.
โอเค เดี๋ยวผมขอข้ามไปนะครับผม
Who is looking for you?
เพราะ ว่ามันจะคุยกันนาน
Your mother?
I hear.
Have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
อันนี้ดีขึ้น อันนี้ดีขึ้น โอ้โห คุณผู้ชม มัน เดี๋ยว กล่องโอเค โอ้โห คุณผู้ชมภาพคนละเรื่องกันเลย ต่ำสุดกับต่ำอ่ะ
This was perfect tonight.
อันนี้ข้ามไป นี่ข้ามไป แต่ว่ามีหน่วงนะ มีหน่วง โอเค เดี๋ยวรีบไปดีกว่า มีหน่วงนิดนิดโอเค ทางนี้ ทางนี้ อันนี้มีชิก้าจำได้ โอเค รีบไป รีบไป แสงนี้ทำดีกว่าอันปรับต่ำสุดอีก ต่ำสุดนี่คือ มันมืดไปหมดเลยอะ โอเค ทางนี้ เนี่ย เฮ้ย โอ้โห
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
โหภาพสวยเหมือน กัน นี่
Freddy and the gang are
อันนี้ทำดี อันนี้ทำดี
but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
ทำดี ทำดี หุ่นนะ
Please make your way to the front of the building,
หุ่นทำดี
where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill,
เอ็นนาดแฟนทอมเฟดดี้
and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
พุชแท็บ ทำดีหน่อย โอ้โห
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
คุณผู้ชมครับ รู้สึกมันทำดีกว่าปรับต่ำสุดอีกนะเนี่ย อันนี้ texture ชัดขึ้น แล้วพวกเนี้ย เนี่ย เอ้ย หุ่นทำดี หุ่นทำดีอยู่ เนี่ย นี่ก็ทำดี ห้องนี้โคตรชัดเลย โอเค เดี๋ยว อันนี้ texture ดีขึ้นนะครับ อันนี้ Foxy รู้สึกเหมือนชัดขึ้นนะ อันนี้มันไม่มีผลเลยนะ ภาพต่ำสุดกับต่ำอ่ะ มาดูห้องนี้ มาดูห้องนี้ <laughs> คนละเรื่องกันเลย โอ้โห เฮปปี้ ที่โคตรชัด โอ้โห คนละเรื่องกันเลย โอ้โห คุณผู้ชม ภาพนี้คนละเรื่องกันเลย เก็บของก่อน เรียบร้อย แสงรู้สึก ผมว่า ปรับต่ำอ่ะ มันสว่างกว่าปรับต่ำสุดนะ เพราะต่ำสุดอ่ะ มันจะมืด โอเค เดี๋ยวกลับก่อน ภาพนี้คนละเรื่องกันเลย เนี่ย ดู texture ดิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย คนละเรื่องกันเลย อันนี้อ่ะ นี่ปุ่มมี texture ด้วย โอ้โห โอเค สรุปนะ เล่นปรับต่ำดีกว่า ต่ำสุดอะอย่าไปเล่น เพราะว่าคือต่ำสุดอะมันไม่ชัดไง มันเล่นแทบไม่ได้เลยไง ก็สำหรับตอนพิเศษนะ ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ